เบียดอยู่เด้อ
หมาก็พ่อหมา
เมนูเที่ยงของเราวันนี้คืออะไรแม่ครัว
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ว่าซ่านน้ำจุงดวง
จักเขาเอาน้ำใส่หลายกระเทียกระดอก
เอาไว้สุด
โอ้ย ครกกับเท้าบ่ถึง
โซ่โคกให้เพิ่นเบิ่งนะ <laughs> โคกตำบักหุ่งซุมื้อเด้อเนี่ย
เบิ่งเด้อครก ครกเบิ่งเด้อครก
แม่นแซ่บย้อนครกตำซุมื้อบักหุ่งก็ได้ มื้อนี้เปลี่ยนเมนูใหม่ แม่ครัวเปลี่ยนเมนูใหม่ค่ะ แกงหน่อไม้
ได้ผักหยังใส่
นี่ไง
ให้มันหอมนะ
ไม่มีเลยผักสะแงงนามันก็ขึ้นดอกหมดแล้ว
เอ้า อยู่ไส
อยู่หลังบ้านนั่นไง
ก็เอามาใส่
ผักเน่ามันก็ไม่เป็นยอดเลย ค่อยไปเก็บนะ
เอาใบแก่มาใส่โลด
ผักสะแงงนาค่ะ
ต้นแห้งมันได้ใส่เที่ยวมานะ
ต้นแห้งก็เบิดแล้วเนาะ กินดุปานนี้มันสิเหลืออะไรแล้ว
ทำอะไรกินกัน
แล้วเราก็ใส่เห็ดลงไป โอ้ หิวแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินโดนแล้วเด้หน่อไม้
ปล่อยมัน
ปล่อยให้มัน